สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 700 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆพระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช องค์อาจกล้าหาญสู้เพื่อชาติ ปี 2521 สภาพดี น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้เดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชองค์อาจกล้าหาญสู้เพื่อชาติสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดทะเลซุง ปี 2508 นิยมบัวหกสภาพดีน่าเก็บน่าใช้น่าสะสมค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะ วัตถุมงคลของท่านน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดทะเลซุงเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่บู่หลวงปู่สงรุ่นแรกวัด สุมังคลาราม จังหวัดสกลนครต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะหลวงปู่สงหลวงปู่บู่นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่สงหลวงปู่บู่สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงพ่อบุญรุ่นบุญพัฒนา 25 ปี วัดบ้านโพธิ์ปี 2541 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญนะคะ รุ่นบุญพัฒนานะคะ สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่ 6 การกำเนิดการออมสินครบรอบ 60 ปี สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นเหรียญเก่านะคะ ค่ะสำหรับเหรียญรัชกาลที่ 6 ครบรอบการออมสินนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 200 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระกิ่งวัดสุทัศน์เทิดพระเกียรติเนื้อตะกั่วนะคะ50 ปีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะของราชสมบัติครบ50 ปีนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระกิ่งวัดสุทัศน์สภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะวัดช้างให้หลังยันไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะวัตถุมงคลของท่านน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดสภาพดีเหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหล่อเก่าห่วงในตัวนะคะเก่ามากไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเป็นเนื้อโลหะผสมนะคะเก่านะคะห่วงเชื่อมในตัวนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อสวยเก่านะคะค่ะสำหรับเหรียญหล่อเก่าๆนะคะห่วงในตัวไม่ทราบที่นะคะสภาพดีองค์นี้ขอที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงจังหวัดเพชรบุรีปี 2550 นะคะอายุ 91 ปีรุ่นสงน้ำสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ค่อนข้างที่จะโตนิดนึงนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออุ่นนะคะรุ่นสงน้ำสภาพดีเหรียญนี้ขอที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองลงยาหลวงพ่อวัดเขาตะเขานะคะรุ่นเสาห้าเหรียญโสรสจังหวัดเพชรบุรีปี 2523 สภาพดีสวยเดิม น่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยจริงนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะกระไหลทองวิ่งเลยนะคะลงยาก็สวยมากๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองลงยาสวยๆหลวงพ่อวัดตะเขานะคะสภาพดีสภาพสวยเหรียญนี้ขอที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9เนื้อ3กษัตริย์นะคะวันนี้จัดมาถึง2เหรียญนะคะด้านหนึ่งนะคะสำหรับด้านหลังนะคะเหรียญหนึ่งเป็นพระพุทธโสธรนะคะอีกเหรียญหนึ่งเป็นพระนิรันตรายนะคะปี 2534 นะคะสภาพสวยทั้งคู่เลยนะคะสวยเดิมทั้งคู่จริงๆนะคะนำไปเลี่ยมขึ้นคอรับรองสวยมากๆเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญเนื้อ3กษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่9นะคะสภาพสวยเดิมอยู่ที่เหรียญละ 200ค่ะเลือกได้นะคะหรือถ้าท่านใดนะคะต้องการจัด2องค์ก็จัดเลยนะคะยินดีมากๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครองราชสมบัติครบ50ปีนะคะสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะเดิมๆเลยค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชสวยๆนะคะสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอาร์มเท้ามหาพรหมเนื้อตะกั่วไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญอาร์มเนื้อตะกั่วเท้ามหาพรหมสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมเท้าจตุคามรามเทพหลังราหูอมจันทร์นะคะไม่ทราบสำนักสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะด้านหลังเป็นราหูอมจันทร์นะคะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญเท้าจตุคามรามเทพหลังราหูอมจันทร์ไม่ทราบที่สภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระเทวราชโพธิสัตว์จตุคามรามเทพหลังดาวสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระเทวราชโพธิสัตว์จตุคามรามเทพหลังดาวสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองลงยาเท้าจตุคามรามเทพวัดเขาอ้อปี 2550 สภาพดีเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยจริงนะคะสำหรับเหรียญนี้สวยจริงสวยเดิมนะคะสำหรับขนาดอยู่ที่3เซนกว่าๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองลงยาเท้าจตุคามรามเทพวัดเขาอ้อนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อสามกษัตริย์เท้าจตุคามรามเทพวัดเขาอ้อนะคะสำหรับขนาดอยู่ที่3เซนกว่าๆนะคะสภาพสวยเดิมนะเก็บน่าบูชาค่ะสวยจริงนะคะสวยจริงๆนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะคะเลี่ยมขึ้นคอรับรองสวยมากๆเลยนะคะขนาดอยู่ที่3เซนนะคะค่ะสำหรับเหรียญเท้าจตุคามรามเทพเนื้อสามกษัตริย์สวยๆนะคะสายใต้เขาอ้อสภาพดีองค์นี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อสามกษัตริย์พระปิดตาพังพการนะคะ ไม่ทราบสำนักนะคะสำหรับเหรียญนี้ขนาดอยู่ที่ประมาณ3เซนนะคะ สภาพก็สวยนะคะเดิมๆเลยนะคะ ถือว่าสวยนะคะ เป็นเนื้อโลหะผสมสามกษัตริย์นะคะค่ะสำหรับเหรียญพระปิดตาพังพการเนื้อสามกษัตริย์นะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเหรียญนี้ขอที่200ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดหลังชินบัญชรสภาพใช้หน้าเก็บหน้าสะสมค่ะ ด้านหลังเป็นคาถาชินบัญชรนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวด หลังชินบัญชรสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่300ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ฤาษีตาไฟนะคะ หลังท่านเท้ามหาเทพปฏิมาสภาพดีเก่าไม่ทราบปีสร้างนะคะ สภาพดีก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเหมือนกันนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ฤาษีตาไฟนะคะ ไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเหรียญนี้ขอที่250ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระนารายณ์เปิดโลกอาจารย์อึ่งวัดเชิงหวายนะคะ สภาพใช้หน้าเก็บหน้าบูชาค่ะ เป็นเหรียญค่อนข้างที่จะโตนิดนึงนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญพระนารายณ์เปิดโลกอาจารย์อึ่งวัดเชิงหวายสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่200ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมปี 2506 ขนาด 4 เซนนะคะ สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเท้าจตุคามรามเทพโชติช่วงชัชวาลวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ต่อโค้ดหมายเลขสภาพดี ผิวเดิมๆ ผิวเป็นลุ้งนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สวยจริงนะคะ ต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะ สวยจริงนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะหล่อใหญ่นะคะ ขนาดประมาณ 5 เซนได้นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ สภาพก็เดิมๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ สวยจริงนะคะ ลวดลายศิลปะสวยมากๆนะคะสำหรับเหรียญเท้าจตุคามรามเทพช่วงชัชวาลนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชสภาพดีผิวเดิมผิวปินลุงองค์นี้ขอที่ 300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่ามากสำหรับองค์นี้อุดกิ่งกิ่งดังนะคะไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะสำหรับองค์นี้นะคะนี่ค่ะอุดกิ่งกิ่งดังนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุดกิ่งกิ่งดังไม่ทราบปีสร้างสภาพดีองค์นี้ขอที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะสำหรับองค์นี้ก็อุดกิ่งนะคะกิ่งดังไม่ทราบที่นะคะสภาพดีสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะผิวเดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ค่ะอุดกิ่งนะคะ องค์นี้ก็กิ่งดังเช่นกันนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะสภาพดีสภาพเดิมองค์นี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธโสธรปี 2543 นะคะจังหวัดฉะเชิงเทราต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานสภาพดีสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยนะคะผิวสวยผิวเดิมนะคะนี่ค่ะ ต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะ สวยจริงนะคะสำหรับองค์นี้นะคะค่ะสำหรับรูปหล่อพระพุทธโสธรนะคะสวยๆเดิมๆต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานองค์นี้ขอที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระบัวเข็มรุ่นเจริญลาภนะคะหลวงพ่อไพบูลย์วัดอนาลโย ทิพยารามนะคะจังหวัดพะเยาสภาพสวยกล่องเดิมๆนะเก็บน่าบูชาค่ะที่สำคัญนะคะราคาไม่แรงเก็บได้เลยนะคะสำหรับพระสวยๆกล่องเดิมๆแบบนี้นะคะค่ะสำหรับพระบัวเข็มนะคะ รุ่นเจริญลาภหลวงพ่อไพบูลย์นะคะสวยเดิมกล่องเดิมองค์นี้ขอที่300ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้นะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้เป็นเหรียญแพรแถบช้างเผือกมปลนะคะเนื้อเงินกระไหลทองสภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆนะคะสมบูรณ์มากๆหายากนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆนะคะนี่ค่ะกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญก็สวยมากๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะนี่ค่ะมปลนะคะด้านหลังนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อเงินกระไหลทองนะคะ ด้านในเป็นเนื้อเงินนะคะชุบกระไหลทองอีกทีนะคะแพรแถบอยู่ครบนะคะมงกุฎก็อยู่ครบเข็มกัดอยู่ครบนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะยังไม่ได้แกะจากกล่องเลยนะคะกล่องสวยกล่องเดิมนะคะเห็นไหมคะ เก็บไว้โชว์ในตู้สวยๆนะคะ น่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญแพรแถบช้างเผือกมปรเนื้อเงินกระไหลทองสวยๆกล่องเดิมเหรียญนี้ขอที่800ค่ะสวยเดิมแบบนี้หายากนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกลุ่มพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ